สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับผม <laughs> เออ
วันนี้เราต้องบุกป่านะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อเมื่อเช้านี้เราโดนแซวจากพี่คุณหมอกิตินัยแล้วนะท่านผู้ชม
ใช่ครับผม อีกมุมหนึ่งครับ
อ่า
กับสวยๆโกฐจุฬาลัมพา นี่
ก็คือภาพจริงไงคนสัญจร
อืม นี่ครับ
เวลาเราถ่ายนี้เราก็ต้องใช้ภาพจริงท่านผู้ชมในการที่
เออ
ทำให้รู้ว่าสมุนไพรชนิดนั้นอยู่ข้างๆตัวเรา
ใช่ นี่ครับ
วันนี้คนสัญจรเรามีหัวข้ออะไรที่จะมาพูดให้แฟนคลับ
คือ ประสบการณ์ดีๆ จากหลานของเราเลยแหละ
อ่าฮะ อ่า
ที่เขียวนะ เด็กมันเล่นกัน
ฟกช้ำดำเขียวท่านผู้ชม
ฟกช้ำดำเขียว
อ่าฟกช้ำดำเขียวนะครับ
นี่ เอายอดอย่างนี้ เอาเฉพาะใบนะ
จะเฉพาะใบ
ขยี้ขยี้โปะ คืนเดียวหายเลยงงจัง
อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์
อืม
อันนี้คือเป็นประสบการณ์ท่านผู้ชม
ไม่มีฟกช้ำตอนเช้ามาริ้วรอยไม่มีเลย
คือ คือพูดง่ายๆเด็กเด็กพอผลักกันเนี่ยหกล้มก็จะโดนกระแทกตรงไหนที่เป็นโหนกนูนกระดูกเนี่ย
อืม ใช่ใช่
มันก็จะช้ำท่านผู้ชมอันนี้ช้ำเราก็จะใช้ใบของสมุนไพร
ครับ โกฐจุฬาลัมพาเลยครับ
นะครับมันจะเป็นใบลักษณะนี้ท่านผู้ชมเราก็เอามาขยำขยำเอาสักพอประมาณนะ
ครับผม อา
ขยำขยำผสมน้ำสะอาดก็ได้นะครับแล้วก็มาโปะไว้ตรงบริเวณที่นะครับเจ็บปวดแล้วบอบช้ำเนี่ยฟกช้ำเนี่ย
ใช่ๆ อา มาปิดแผล อืม ครับ
อาการพวกนั้นสักพักหนึ่งนะครับเราก็จะโปะไว้ประมาณยี่สิบนาที
ไม่เกิน ไม่เกิน สาม ชั่วโมงเนาะ หายปวด
อืม ไม่เกินสามชั่วโมงมันก็จะยุบไปเลยท่านผู้ชมก็คืออันนี้ก็คือเป็น
อืม นี่ครับ สุดยอด
สมุนไพรที่ในการแก้อาการฟกช้ำดำเขียวด้วยการประสบการณ์จริงๆ
นี่เรื่องจริงนะครับ
นะครับ
ประสบการณ์
โกฐจุฬาลัมพาโดยด้วยการใช้ใบตำหรือคั้นๆเนี่ยท่านผู้ชมกลิ่นเขาแรงนะคนสัญจร
ครับผม อืมกินแรง กินแรงกินแรง
กลิ่นเขาแรงแต่วันนี้หัวข้อที่สำคัญมากกว่านี้ก็คือ
เรื่อง
หอบหืด
โรคทางเดินหายใจครับ
โอ้โหคนสัญจรแล้วช่วงนี้ก็ในช่วงโควิดด้วย
อืม กำลังมาแรงด้วย
กำลังมาแรง
เออ
คนสัญจรคุณเขย่าเต้าหรือเปล่าครับนั่นน่ะ
ไม่ครับ ไม่
<laughs>
<laughs> เขย่าใบนี่ครับ โกฐจุฬาลัมพาเนี่ย
คือ คือจริงๆแล้วโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรที่อ่าอยู่อยู่ข้างหลังโจนี่ก็คือออกดอกแล้ว
อืม ครับผม
คือการออกดอกแล้วคือเป็นส่วนที่นะครับได้อายุสำหรับการที่จะไปทำยา
อืม
ไปทำในการต้มดื่ม
ครับผมนี่
กินแต่วันนี้นะครับเอาเลยเข้าเรื่องคนสัญจร
อา
หอบหืดโรค
เออ
ระบบทางเดินหายใจนะครับ
หอบหืด
แก้ไอ
แก้ไอ
แก้ไข้
ขับเสมหะ
เจ็บคอ
เจ็บคอครับผม
ก็คือพูดง่ายๆเกี่ยวกับปอดทั้งนั้นเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นสมุนไพรชนิดนี้นะครับเป็นสมุนไพรที่มีรสที่เผ็ด
อา
แล้วก็
สุขุม
สุขุม
ครับผม
นะครับมีฤทธิ์ต่อตับและก็
ไต
ไตท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปบำบัดเข้ากับสมุนไพรอื่นๆในการบำบัดเกี่ยวกับ่
ครับ อืมใช
โรคตับและก็โรคไตนะท่านผู้ชม
หรือว่าเอาเดี่ยว ๆ ของเขาเนี่ยไปผึ่งลมให้แห้งเนาะ
ครับ
ก็มาต้มดื่มโดยใช้ สามถึงสิบ กรัม
อืม
อืม
เดี๋ยวเราก็จะมีประสบการณ์ที่ที่ที่สมุนไพรชนิดนี้นะเขาเอาไปมีความส่วนสำคัญกับชาวนา
อา
ก็คือไปขับไล่หนู
อ๋อ อืม
แม้แต่นะครับปลูกบริเวณบ้านเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
ยุงก็ไม่มาใกล้
แน่สุดยอดนะครับเนี่ย
นะครับ ยุงกลัว
<coughs>
นะครับยุงกลัวเลยนะครับ
ใครมีปลูกไว้สุดยอดครับ
แต่คนสัญจรเดี๋ยวนี้เขามีผลิตภัณฑ์ที่มากมายที่ทำออกมาก็มีเกี่ยวกับยุงอะไรแต่ว่าส่วนผสมเนี่ยจะมีโกฐจุฬาลัมพาอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ ๆ อืมเพราะว่า เอ่อ เขามีมานานแล้วอะของเมืองจีนเขาอะ
อ่าฮะ
อืม เขาก็มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขา ไอ้ วิจัยมานานแล้ว
โกฐจุฬาลัมพาเนี่ยนะ
ใช่ ๆ ๆ คือไม่ว่าทั้งมะเร็งเต้านมอะไรก็ได้
อือฮึ
แต่ว่าเราไม่พูดถึง
อ่าฮะ
เรามาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจ
หอบหืด ทางเดินหายใจ
คือ
ยิ่งช่วงนี้โควิดเข้ามาคนสัญจร
<clears throat> ใช่
เพราะฉะนั้นสมุน
แก้ไออย่างเงี้ย
คนสัญจรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจเนี่ยถ้ามีอาการไอมีอาการน้ำมูกไหล
อืม
เป็นหวัด
ครับ
และมีอาการเจ็บคอคอแห้งเนี่ยก็คือเราไม่รู้ว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่า
ใช่ อืม เอ่อ
เราไปไหนมา
แม้แต่ไอ้เลือดกำเดาไหลเขายังช่วยได้นะ
อันนี้ก็ช่วยได้
ใช่
อือหือ
อืม โดยแบบสุดยอดอะ คือ ตัดเป็นตากแห้งแล้วก็ สามถึงสิบ กรัมนะครับ ต้มดื่มจิบอุ่น ๆ ไป
ครับผม
โอ้โฮ
อ๋อ เอาละเรามาพูดถึงวิธีการกินการใช้เลยท่านผู้ชมว่า
ใช่ๆๆครับผม
อยู่ในช่วงโควิดเนี่ยหลายๆคนก็ถ้ามีอยู่ที่บ้านนะครับเราก็จะไปผสมกับสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นกระเพรา
อืม กะเพรา กระเทียม
กระเทียม
หอมแดง อย่างเงี้ย
กระชายหอมแดงแม้แต่ขิงนะครับ
ครับผม ครับผม
แม้แต่โกฐจุฬาลัมพาท่านผู้ชม
ถ้าใครมีรวมกันโอ้
ก็เอาใส่เราก็จะใส่ประมาณสักสามถึงสิบกรัมนะครับ
สุดยอด กรัม อย่างละนะครับ
อย่างละนะครับท่านผู้ชม
หรือว่าตัวเขาเพียว ๆ ก็ได้
ตัวเขาเพียวๆก็ได้ท่านผู้ชมก็คือว่าคนสัญจรอันนี้ก็คือดอกเขาใช่ไหม
สิบ กรัม ใช่ ๆ
เนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมดอกกันนะครับอันนี้ดอกเขานั่นเลยท่านผู้ชมเนี่ยดอกเขา
ครับ อืม
นะครับถ้าดอกนี้ก็ถือว่าเอาการนำไปใช้งานนี้ได้อายุพอดี
แต่คือคือช่วงนี้ช่วงที่ตัวยากำลังดี
คนสัญจร ทำอย่างไรก็คือเอาใบเอาดอกไปตากแห้งก่อนใช่ไหม
ใช่ ๆคือ
พอไปตากแห้ง
อืม เราไปสับเป็นชิ้นเล็ก ๆ ผึ่งลมผึ่งแดดให้แห้ง
เอาขนาดที่เท่าไหร่ครับคนสัญจร
คือสามถึงสิบ กรัมอะ
สามถึงสิบกรัมน้ำ
นี่ครับ น้ำ หนึ่ง ลิตรครับ น้ำลิตรหนึ่ง
น้ำประมาณหนึ่งลิตรท่านผู้ชมแล้วก็การต้ม
ครับ ต้มก็เดือดสัก ห้า นาที สิบ นาทีพอ
ต้มน้ำเดือดว่างั้นเถอะเนาะ
ใช่ๆ ๆ ๆแล้วก็
หลังจากนั้นเราจะกินครั้งละ
ครั้งละแก้วหนึ่งแล้วก็จิบไปเรื่อยๆนะครับ
เช้ากลางวันเย็นหรือแม้แต่จิบไปเรื่อยๆท่านผู้ชม
ใช่ครับผม คือถ้าช่วงนี้ถ้าให้ดีก็จิบอุ่นๆตอนเช้า
คนสัญจรบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยพี่โจคุณโจ
เออ อืม
ที่บ้านฉันน่ะมีนะ
อืม
โกจุลาลัมพาเนี่ยท่านผู้ชม
อืม
เป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณในการที่เราจะนำไปใช้งาน
ใช่ ถูกต้องเลยครับ
ไข้ป่ายังเอาไปเลย
โอ้โฮมาลาเรีย
เพราะเขากันยุงเขากันยุงได้เพราะ
มาลาเรียเขายังเอาอยู่อะ
เพราะฉะนั้นสมุนไพรที่กันยุงได้มันก็ต้องรักษาเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับยุงได้นะครับ
เออ ใช่ๆยุงยังกลัวเลย คือจิบอุ่นๆร้อนๆตอนเช้า เที่ยง เย็น
เอ่อยุงยังกลัวนะครับ
โอ้ จิบเป็นชานะครับ
ครับผม
ตื่นเช้ามาเราจิบนี่ ไอ้พวกไวรัสพวกอะไรที่ติดอยู่ลำคอเราเนี่ย
ใช่ครับใช่
มันจะลงกระเพาะไปหมด อา
อันนี้ก็นะครับอันนี้ก็ง่ายๆ
ง่ายๆครับผม แล้ว
สมุนไพรที่นะครับ คนสัญจรว่ามันเป็นยังไงบ้างกลิ่นใบดมกลิ่นใบเขาดูสิ
อืม อืม โอ้ มันหอมเลย
เขาเป็นกลิ่นที่หอมนะท่านผู้ชมเป็นกลิ่นที่หอมแรง
ครับผม โอ้
หอมหอมแบบ
จื๊ดเลยแหละหอม
มีกลิ่นหอมระเหยเนาะกลิ่นหอมระเหย
อืมใช่ๆหอมเลย
คนสัญจรเคยดมใบแห้งๆหรือยังเดี๋ยวผมจะให้คนสัญจรดมใบแห้งนี่ไง อ่ะเนี่ยเอาลองดมดู
เออ
มันจะแตกต่างกว่าใบดิบๆนะ
เออ หอม หอม หอมต่างกันครับ ใบแห้งกับใบดิบ
มันจะออกฉุนๆแบบกลิ่นหอม
ใช่
หอมระเหยเนาะ
คือ
เนี่ยที่อยู่ข้างโจนี้ใช่หมดเลยนะท่านผู้ชม
ใช่หมดนะครับ <chuckles>
เมื่อเช้านี้โดนแซวไปแล้วพี่กิตินายแซว
อืม คือเป็นอะไรที่แบบแนะนำกันในช่วงโควิดนะครับ คือ
คนสัญจรผมกำลังมองหาอยู่สมุนไพรชนิดหนึ่ง
อืม
เอ่อเป็นสมุนไพร ตำแยแมว
ตำแยแมวมันไม่เห็นตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อยู่ข้างหลังคนสัญจรนี่เห็นป่ะนี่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  เห็นไหม
ฮะ
นี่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 อยู่ข้างหลังคนสัญจรเห็นป่ะ
โอ้
มันติดอะไรอยู่เออเดี๋ยวผมไปเอาแล้วกันนะท่านผู้ชม
มันอยู่ไกล <chuckles>
อ่าตำแยแมว
มันติดแขนเอื้อมไม่ถึง <laughs> นี่ครับ คือเป็นอะไรที่มาแนะนำกันในช่วงโควิดนี่แหละครับ ก็มันเป็นอะไรที่มันมาร้ายแรงมาก ติดเร็วมาก ก็ประเทศเราก็เลยก็ต้องสั่งซื้อวัคซีนจากเมืองนอกเขา เราก็มีสมุนไพรเราก็มาแนะนำกัน
มาแล้วคนสัญจร
ใครมีใครมีแล้วก็ใช้เพื่อป้องกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองนะครับ ไอ้นี่ก็บ้านๆอีกเหมือนกันเนี่ย
อันนี้ก็บ้านๆแต่อันนี้ไม่บ้านแค่นั้นเองนะครับถ้าใครมี
อืม แม้แต่ไอ้จมูกเน่าของโจนี่ยังหายเลยเนี่ย
อันนี้ก็คือว่า
เอาลองเล่าดูที่นี่ตัว
เอาลองลองเล่าประสบการณ์นะก็คือว่า
ตำแยแมวเนี่ย โอ
ตำแย้แมวเนี่ยโจทำงานที่มหาลัยแห่งหนึ่งย่านรังสิตนะท่านผู้ชม
อ่าครับครับครับผม
ก็ตัวเองก็เป็นภูมิแพ้นะครับก็คือว่า
อืม
ตัดต่อวิดีโอจนไม่ได้หลับได้นอนนั่นแหละนะครับแล้วทำให้เกิดอาการภูมิแพ้พอเราแพ้มากๆแพ้แอร์แพ้ผ้าห่มหมอนมุ้งแพ้ควันไฟแพ้เขม่ารถยนต์แต่ที่สำคัญโจไม่ค่อยได้เดินทางนะครับเพราะอยู่ใกล้ที่ทำงาน
ครับ อืม ครับ ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นโจจะแพ้เกี่ยวกับแอร์
อืม
แอร์แบบพอเปิดแอร์เปิดพัดลมเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
จามเลยครับ
อืม ได้
จามมากๆเลยนะครับแล้วก็ก็เลยหันมาใช้สมุนไพรตำแยแมวเพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกในโลกนะท่านผู้ชมตำแยแมว
นี่ นี่ครับ <chuckles>
อ่าตำแยแมวก็จะมีรากที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนรากไม้ทั่วไปนะนะคนสัญจรเนาะทีนี้เวลาเราเอามาต้มเนี่ยคนสัญจรเราเอาประมาณสัก
ใช่ครับ เราทั้งหมดเลยไหม?
ทั้งหมดเลยครับก็ไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็
เอ่อต้นประมาณนี้แหละครับ
ตากแดดให้แห้งนะครับตากแดดให้แห้งประมาณต้นหนึ่งแล้วถ้าใครมีโกฐจุฬาลัมพาก็ผสมใส่ด้วยกัน
ครับผม ผสมใส่ด้วยกันด้วย
อ่าเพราะว่าอันนี้มันขับเสมหะ
อ้อ
แก้หอบหืดได้ด้วยท่านผู้ชม
แก้ไอก็ได้อีก
แก้ไอก็ได้แก้เจ็บคอก็ได้อีก
อืมนี่
เพราะฉะนั้นแล้วอ้าวโรคระบบทางเดินหายใจเนี่ยคนสัญจร
ใช่
มันก็ใช้ได้นะครับ
ใช้รวมกันได้ครับกับโกฐจุฬาลัมพา
เพราะฉะนั้นที่สำคัญแค่ว่า
อืม
ใครมีอะไรที่อยู่ใกล้ตัว
ใช่ครับผม
นะครับ ลอง search หาใน Google ดูนะครับแล้วก็ดูคลิปจากโจฮักนะสารคามและคนสัญจร
ดูเสร็จไปหาข้อมูลที่ถูกต้องในกูเกิลอีกทีนะครับว่า เฮ้ย ไอ้ สอง ช่องนี้มันโกหกกูเปล่าวะ
ใช่ใช่นะครับผม
อา ต้องหาดูนะครับ
ครับ
นี่ นี่เป็นประสบการณ์ที่คุณโจใช้ได้ผลมาแล้วครับ
อันนี้นะคนสัญจรประสบการณ์เออยังเล่าไม่จบ
อืม ครับ อา ๆ
คือพอนานๆเข้าไปเนี่ยผ้าขนหนูที่เรามาเช็ดไว้เนี่ยมันก็เปียกใช่ไหม
อืม
มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวัน
ใช่ ครับๆ
แล้วกินยาเม็ดเหลืองเม็ดขาวที่แบบว่าแก้ภูมิแพ้นั่นแหละท่านผู้ชมมันไม่หาย
ๆ อืม มันไม่หาย
แต่
พอ
แต่แต่ทีนี้พอจามมากๆแล้วจมูกมันเริ่มเริ่มมีกลิ่น
พอ อืม เริ่มเป็นไซนัสแล้ว <chuckles>
ไม่ใช่เริ่มมีกลิ่นนะท่านผู้ชม มันมันมันมีกลิ่นคือตัวเองรู้สึกว่ามันเหม็นไง
เออ อืม
ทีนี้พอเราไปคุยเข้าสังคมกับใครเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรามีกลิ่นเหม็นกลิ่นปากเหม็นเพราะว่ามันอยู่ทะลวงรูเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นปากไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเขาก็คงคิดว่าโอ้ยนี่ปากเหม็นยังกับกินสู้
<chuckles>
ยังกับกินส้วมมาแล้วห้าคืนห้าวันเลยประมาณนี้นะแล้วทีนี้สิ่งที่ใช้ได้จริงๆท่านผู้ชมโจก็ต้มกินนะครับสมุนไพร
เออครับ นี่ อืม
ตำแยแมวนี่แหละท่านผู้ชมตำแยแมวนะครับ
ครับผม สุดยอดครับ
และก็พอจมูกมันแห้งกลิ่นเหม็นก็หาย
อ๋อ กี่วันครับ ต้มดื่มได้รู้ผลเนี่ย
ผมผมต้มกินสามแก้วแรกวันแรกนะจมูกเริ่มแห้ง
อ๋อ เริ่ม เริ่มดีขึ้น
วันวันแรกเลยนะ
ครับ
เออจมูกจมูกเริ่มแห้งเลย
เพียงสาม แก้วแรก
สามแก้วแรกเนี่ยท่านผู้ชมแต่สมุนไพรตำแยแมวเนี่ย
อา เห็นไหมครับ อืม
เรากินจิบไปเรื่อยๆขณะอุ่นๆ
อ๋อ คืออยากให้มันหายขาด เราก็จิบไปเรื่อย
ใช่แต่ว่าโจกินอยู่สองเดือนท่านผู้ชมแต่ว่ามันแต่ว่าโจต้มมาเยอะนะ
ๆครับ อืม
ตากตากแดดไว้เยอะแล้วก็รู้ว่าตัวเองแพ้แล้วแล้วแล้วตัวเองดีขึ้นเนี่ย
ครับ
นะครับจริงๆแล้วสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยครับตำแยแมวเนี่ยมันใช้ในการบำบัดเกี่ยวกับโรคหอบหืดของแมว
อา
นะครับ แมวเขาจะชอบกินรากท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรรู้เปล่ากัญชาแมวก็ได้นะครับ
ครับ อา ครับผม <chuckles>
นี่แหละคนสัญจรเออ
นี่ คือเป็นเรื่องที่ใกล้ ของที่ใกล้ตัวนะครับ
ของที่ใกล้ตัว
ผมคิดว่านี่โควิด สิบเก้า เนี่ย ของใกล้ตัวเรานะที่จะเอาอยู่เนี่ย
คือถ้าหากท่านใดนะท่านผู้ชมว่าสมุนไพรมีตำแยแมวก็มีนะครับ
อืม ครับ
และก็โกฐจุลโกฐจุลัมพามีนะครับเราก็มาใส่กันได้นะครับ
โกฐจุฬาลัมพาก็มี ไม่ต้องกลัวเลยครับโควิดเนี่ย
ครับ
อืมจริงๆใช่
คือคือเกี่ยวกับระบบระบบทางเดินหายใจ
ๆๆ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเข้ามาก้ำกลายนะครับ
อา ยิ่งไอ้ตัวโกฐจุฬาลัมพานี่ เมืองจีนเขาก็วิจัยมานานแล้ว
อือฮะ
นานมาก ๆ ด้วย กว่าที่ เอ่อ คนไทยจะนำเข้ามาปลูกไง
เอ๊ะคนสัญจร
อืม
เอ่อส่วนอีกตัวอย่างอีกอีกแฟนคลับอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะ
ครับ
เราก็จะมาเล่าให้การฟังท่านผู้ชมว่านี่เป็นประสบการณ์ของแฟนคลับแล้วเขาก็มาโพสต์อยู่ใน
อืม ครับ
YouTube นะท่านผู้ชมว่าเขาดูคลิปผมนี่แหละ
อืมเดี๋ยว
นะครับ คลิปนั้นเป็นอะไรที่มีความสำคัญมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพูดถึงประสบการณ์ของ เอฟ ซี ที่มาบอกเรา
ใช่
เราจะพูดคลิปนั้นอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้านะครับ
ครับผม
เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
<laughs> เราจะเอามาซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งให้รู้ๆกันไปเลยว่า
อ่าฮะ คือคือเล่าประสบการณ์โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับผม
นะครับประสบการณ์จากแฟนคลับนะครับว่า
เออ แน่นอนครับ
เอ๊ะเขาไปกินยังไงในช่วงคริสต์มาสนะครับ
เออ
แล้วเขาอยู่ในวงนั้นน่ะ
อืม
คนสัญจร
มีใครบ้างเป็นอะไรบ้าง คือเขาไม่รู้ตัวว่าติดหรือไม่ติดไง
มันเป็นกลุ่มเสี่ยงมาก
เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับรู้กันเลยว่าจะพูดเรื่องอะไร
ครับ เอา
นี่แหละครับเออ
เรามาสรุปกันเกี่ยวกับหอบหืดเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจนะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
เป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนสักนิดสุขุมสักนิดนึง
ครับผม
นะครับและก็เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต่อตับและก็ไตนะครับ
น่า ครับ
เข้าเข้าเป็นสมุนไพรในการบำบัดรักษาโรคตับโรคไตได้ท่านผู้ชม
ป้องกันมะ ไอ้ยุงก็ได้เออ
อ่า ทีนี้ไอ้ยุงเนี่ยนะคือคนเป็นไข้ป่าเขาก็ไปต้ม
อืม
กินนะครับ
ครับ
อ่า
ไข้มาลาเรียนี่แหละ
ไข้มาลาเรียนะครับ
<chuckles> เออสุดยอด
แล้วก็เป็นในตำรับในการบำบัดรักษาโรคมะเร็ง
ใช่
เต้านมและก็มะเร็งอีกหลายชนิดนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือโจเล่าคร่าวๆนะท่านผู้ชมแต่วิธีการกินการใช้เกี่ยวกับหอบหืด
อืม
ภูมิแพ้โรคระบบ
ทางเดินหายใจครับ ที่กำลังฮิตกันปัจจุบันนี่แหละทั่วโลกเลย
อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสมุนไพร
<laughs> เออ
อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยในการบำบัดได้
ใช่ครับผม ได้หมดครับ
มากมายนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในสวนผมนี่ก็ถือ
เยอะนะครับเยอะ
ถือว่าโกฐจุฬาลัมพานี่เยอะมากท่านผู้ชม
<chuckles> ครับผม
คือ คือปลูกต้นหนึ่งเนี่ยเขาจะแบบเป็นไหลไงเขาจะไปแทงดินตรงโน้นตรงนี้เกิดเต็มไปหมดเลย
โผล่โผล่ตรงไหน รากเขาไปโผล่ตรงไหนมันก็เกิดตรงนั้น
เออ และก็ที่สำคัญนะคนสัญจรมีมีแฟนคลับบอกเขาบอกเป็นโรคปลายประสาทอักเสบ
อืมครับ อา
อันนี้เขาก็ใช้โกฐจุฬาลัมพาเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็แก้ฟกช้ำดำเขียว
ได้ดี
ไอ้ ตกกระแทกอะไร หรือโดนเดินชนโต๊ะ
อ่า
โอ
ขอยกตัวอย่างอีกสักนิดหนึ่งคนสัญจรชาวนาเนี่ยเวลาเขาทำนาใช่ไหม
้ ครับผม อืม
หนูเนี่ยก็จะมากินข้าว
อา
นะครับ
ครับ
เขาก็จะเอาโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยท่านผู้ชมไปหมัก
อืม
อ่าไปหมักกับน้ำนี่แหละอ่าหมักกับน้ำแล้วกรองเอาน้ำมาฉีดพ่นบริเวณรอบนา
หมักน้ำอืม อืม
หนูก็จะไม่มาใกล้เลยท่านผู้ชม
ครับ นี่ครับ
ไม่มากินข้าวรวงร่วงข้าวเขาอะนะ
นี ความรู้ดี ๆ เกี่ยวกับด้านเกษตรกรรมอีก <laughs> แจ่ม
อ่า ใช่
ๆ เลย
อันนี้ก็คือว่าหลายๆคนถ้านะครับจริงๆแล้วการศึกษาเนี่ยเราศึกษาได้ทุกคนท่านผู้ชม
เออ ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นนะครับเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับผู้สูงวัย
ต้อง หาข้อมูลเพิ่มนะครับ ดูคลิปเราแล้วก็หาข้อมูลเพิ่ม เออ ว่าจริง โอเคครับ เรื่องดีๆ
ดอกเขาหอมมาก
จากคนสัญจร Channel แล้วก็โจฮักนะสารคาม
ครับ
นำมาฝากกันครับผม
สามารถเปลี่ยนสมุนไพรได้ทุกๆวันนะท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
กินครั้งละหนึ่งแก้วนะครับเช้ากลางวันเย็นหรือแม้แต่จิบตลอดทั้งวันนะท่านผู้ชม
อืม ก็ได้ครับ
ขณะอุ่นๆ
ไม่ผิดกติกาจิบทั้งวัน <laughs>
อ่าเอาละเราก็จากกันแล้วก็อย่างน้อยๆก็ขอให้แฟนคลับนะครับอ่าใช้ชีวิตให้มีสตินะครับอย่าไป
โอเค ครับผม อืม ครับผม
อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากมายเกี่ยวกับโค่วิด
ใช ใช่ เรามีของดี ๆ ใกล้ตัว
ของที่อยู่ในครัวเพราะฉะนั้น
เราไม่ต้องกลัว
พรุ่งนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง
เจอกันครับ โควิด สิบเก้า เลยครับ
ประสบการณ์โควิด สิบเก้าท่านผู้ชมในเทศกาลคริสต์มาสเกิดอะไรขึ้นติดตามไปชมพรุ่งนี้ครับ
ใช่ครับผม อา ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ